สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวกองทุน FTMO นะครับ กองทุนนี้เนาะเพื่อนๆ เป็นกองทุนที่ทำให้ผมรู้จักกับอุตสาหกรรมกองทุนหรือ Prop Firm นะครับ หรือการสอบกองทุนที่เราเรียกกันนะครับว่าการสอบกองทุน Forex เนาะ FTMO เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนี้เนาะปี 2025 นะครับ ก็ครบรอบ 10 ปีของ FTMO นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวนะครับ ดูว่าปัจจุบันนะครับกองทุน FTMO ยังน่าสอบอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีแบบแผนการสอบเหมือน prop firm อื่นหรือเปล่านะครับ หรือมีอะไรที่เป็นโดดเด่นนะทำไมถึงเป็น number one นะครับ หรือกองทุนที่เปิดมาอย่างยาวนานนะครับ อันนี้ก็พูดแบบไม่ได้อวยนะครับ ก็คือเขาอยู่กันมายาวนานจริงๆนะครับ ก็มีทั้งมีปัญหาบ้าง มีทั้งไม่มีนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของอุตสาหกรรมกองทุนนะครับ FTMO นะครับตั้งอยู่ประเทศเช็กเกียนะครับ ประเทศเช็กเกีย บริษัทของเขาเนี่ยก็ตั้งอยู่ เมืองปรากนะครับ หรือว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศเช็กเกียนะครับ ประเทศเช็กเกียนะครับก็จะอยู่กลางยุโรปเนาะ ก็อยู่ติดกับเยอรมันนะครับ อยู่ติดออสเตรียอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูออฟฟิศนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆก็นี่คือรูปภาพจาก Google Map นะครับ ก็ทางบริษัทเขาก็ได้มาโพสต์เกี่ยวกับรูปภาพออฟฟิศเขาเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นสิ่งแรกนะครับที่เราควรจะรู้เนาะว่ากองทุนเขาตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ เป็นบริษัทที่เปิดขึ้นที่ประเทศอะไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Trustpilot นะครับเพื่อนๆก็เป็นเว็บไซต์ Trustpilot กองทุน FTMO นะครับในปัจจุบันนะครับก็ช่วงต้นปี 2025 นะครับ ปัจจุบันตอนนี้มีรีวิวอยู่ที่ 18,600 กว่ารีวิวนะครับ ก็ค่าเฉลี่ยดาว การให้ดาวนะครับ การให้รีวิวเนี่ยก็อยู่ที่ 4.8 ดาวนะครับ หรือ 4.8 เต็ม 5 นะครับ รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้ง 5 ดาวนะครับ แล้วก็มีทั้ง 1 ดาวและ 2 ดาวนะครับ 1 ดาวเนี่ยผมเข้าใจเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับ แล้วก็เจอประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการสอบกองทุน อย่างเช่น คุณอ่านกฎที่ไม่ละเอียดนะครับ หรือว่ามีการสอบหรือตกแบบมึนๆงงๆนะครับ แล้วก็สูญเสียเงินกันไปนะครับ อาจจะมีอารมณ์นะครับ อาจจะมีความคิดอะไรที่ผิดไม่เข้าใจอะไรสักอย่างนะครับ เกี่ยวกับกองทุน คิดว่าเป็นการโกงนะครับ คิดว่าเป็นการสูญเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุอะไรอย่างนี้นะครับ อุตสาหกรรมกองทุนเนี่ยเขาเปิดให้ Trader ทั่วโลกเนี่ยมาสอบมาเทรดกันนะครับ ก็มีคนทุกๆมุมโลกเนาะ ก็มีทั้งคนที่เข้าใจ มีทั้งคนที่มีความรู้นะครับ มีทุกรูปแบบ everything เนาะเพื่อนๆ มันมีทุกอย่างนะครับที่ ที่คนทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ ทั้งคนมีประสบการณ์ที่ดีกับกองทุนนี้ และไม่ดีกับกองทุนนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผมเนี่ยก็มารีวิวตามความเป็นจริงนะครับ ตามประสบการณ์ที่เคยอยู่นะครับ ที่เคยสอบที่เคยผ่านตาอยู่ในแวดวงกองทุนนี้นะครับ มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังเนาะต่อมานะครับก็ผมเนี่ยได้สิงสถิตอยู่ใน Discord นะครับของทางกองทุน FTMO ก็รู้สึกว่าเป็นเวลานานแล้วแหละเนาะเพื่อนๆแล้วก็ผมจะชอบเข้ามาดูในห้องReward นะครับก็ซึ่งเป็นผลประสบความสำเร็จของกองทุนเรานี่แหละของนักเทรดกองทุนเราเนี่ยก็สอบไปเพื่อที่จะได้รับเงินทุนและเพื่อที่จะได้ถอนเงินเนาะเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะครับที่ Trader ทั่วโลกเนี่ยเขาเทรดแล้วก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้จริงนะครับก็มีการ pay out นะครับมีการรับ reward กันไปนะครับได้รับ profit share จากการเทรดนะครับใน Account Size ต่างๆเนาะเพื่อนๆก็จะมีทั้งคนถอนเยอะถอนมากถอนน้อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ก็ถอนซะ 50,000 เลยนะครับด้วย Account 200,000 เนาะเพื่อนๆเราก็สามารถมาดูหลักฐานการ Pay out แบบนี้ได้ใน Discord ก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่ชัดเจนนะครับหรืออยากจะสงสัยก็ทักไปถามเพื่อนๆที่อยู่ในห้อง Discord ได้นะครับว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าได้รับเงินจริงหรือเปล่านะครับเหมือนอย่างที่ผมเนี่ยก็ได้ไปโพสต์นะครับรับ reward แล้วก็มีคนทักเข้ามานะครับเพื่อนๆในแชทส่วนตัวเขา DM มานะครับว่าผมเนี่ยได้รับเงินจริงหรือเปล่านะครับคุณถอนเงินเนี่ยได้รับเงินจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็บางทีก็ขี้เกียจตอบ บางทีก็ตอบนะครับเพื่อนๆก็เข้าใจนะครับก็เป็น feel เหมือนเราต้องการสืบหาความจริงก็เข้าใจเขานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู detail ในกองทุน FTMO แล้วกันนะครับ FTMO เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อน evaluation progress นะครับ หรือการสอบ demo เนาะเพื่อนๆ ก็จะมีการสอบแบบ step 1 step 2 นะครับ ก็คือการสอบแบบ 2 เฟสปกตินี่แหละ เขาเรียกว่าเป็น demo นะครับ เพื่อนๆ เป็น demo นะครับส่วนการทำเงินนะครับ การสร้างรายได้เนี่ยก็จะเป็น step 3 ก็คือ FTMO Trader นะครับเพื่อนๆ ก็จะสามารถทำเงินได้ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถถอนเงินได้อะไรอย่างนี้นะครับ และระดับที่ 4 ของเขาก็คือเป็น Professional Trader นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งระดับนะครับที่เราจะสามารถเซ็นสัญญาได้รับเงินเดือนจากทางกองทุนนะครับ แล้วก็มีการได้รับเงินทุนจริงๆ เพื่อเทรดนะครับสร้างรายได้ประจำนะครับ แล้วก็มีทั้งรายได้ให้กับสร้างรายได้ให้กับทั้ง FTMO แล้วก็ได้รับ Profit Share กับตัวเอง และก็ทั้งได้รับเงินเดือนด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเราไม่สามารถไปถึงจุดนี้ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่า FTMO เนี่ยก็มีถึงขั้นนี้เลยนะครับ เรามาดู กฎพื้นฐานนะครับกฎพื้นฐาน Trading Objective ของทางกองทุน FTMO นะครับ FTMO เนี่ยจะเหมือนประมาณว่าไม่เหมือนกองทุนอื่นนะครับกองทุนเขาไม่เคยมี รูปแบบการสอบแบบ1 step 3 step หรือว่า Instant อะไร มาให้บริการเลยนะครับ เขาจะมีรูปแบบการสอบแบบแค่รูปแบบเดียวนะครับก็คือเป็น evaluation ปกตินะครับการสอบแบบ2 เฟสหรือ2 step นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นการสอบแบบ1 step นะครับผ่าน1 step แล้วก็ไปสอบ step ที่2และ step ที่3ก็คือเราก็จะเป็น FTMO Trader นะครับหรือว่าจะได้รับพอร์ตจริงได้รับเงินทุนมาเทรดเพื่อที่จะทำกำไรรับ Profit Share กับทางกองทุนนะครับ กองทุน FTMO เนี่ยจะมีสกุลเงินให้เลือกนะครับก็คือเป็น currency เลยโดยปกติทั่วไปแล้วแน่นอนครับเราเป็นคนไทยนะครับเป็นคนเอเชียส่วนใหญ่ก็จะใช้เงิน USD นะครับเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับ Trader ต่างประเทศนะครับก็จะมีทั้งเงิน USD ใช่ไหมเงินดอลลาร์นะครับเงินปอนด์นะครับเงินยูโรนะครับแล้วก็มีเป็นโคโรนาเช็คนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเงินของประเทศของทางกองทุนเขานะครับก็เป็น FTMO เงินเป็นเงินเช็คนะครับแล้วก็มีเงินแคนาดามีเงินออสเตรเลียแล้วก็มีเงินฟรังก์เนาะเพื่อนๆก็ถือว่าครบเลยนะครับในสกุลเงินต่างๆนะครับถ้าเราอยากจะถนัดเทรดเป็นสกุลเงินอะไรเราก็เลือกสามารถเลือกได้เลยนะครับส่วน Account Size นะครับ Account Size ก็จะมีเริ่มต้นที่ 10,000 ดอลลาร์นะครับไม่มี Account เล็ก 5,000 นะครับเพื่อนๆต่ำสุดก็คือ 10,000 ดอลลาร์นะครับ Account Size 20,000 25,000 50,000 นะครับ 100,000 นะครับและเป็นพอร์ตสูงสุดก็คือพอร์ต 200,000 ดอลลาร์นะครับ ส่วน กฎกติกาเบื้องต้นนะครับเราต้องสอบแบบ2เฟสเนาะเพื่อนๆก็คือต้องสอบแบบ2ครั้งนะครับอันดับแรกนะครับคือ trading period เนี่ยไม่จำกัดวันสอบนะครับเราสามารถเทรดได้จนกว่าจะผ่านหรือจนกว่าเราจะผิดกฎทางกองทุนหรือสอบตกนะครับเพื่อนๆกฎแรกก็เข้าใจกันเนาะส่วน minimum trading day นะครับก็คือขั้นต่ำ เขาให้เราเทรดเฟสละ4วันในขั้นต่ำนะครับถ้าหากเราจะเทรดผ่านภายในวันเดียวไม่สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆเราต้องเปิด การนับ day trading เนี่ยก็คือเป็นการเปิดแล้วก็มีการปิดเนาะเพื่อนๆถึงจะนับว่าเป็นการเปิดเทรดนะครับส่วน max daily loss นะครับหรือ daily drawdown นะครับการ ขาดทุนต่อวันเนี่ยก็คือ 5% นะครับ 5% แล้วก็ max loss นะครับก็จะอยู่ที่ 10% นะครับเนาะ daily drawdown อยู่ 5% แล้วก็ขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ 10% ปกติทั่วไปนะครับก็คือกฎกติกาเนี่ยเหมือน FTMO เขาเป็นคน ตั้งมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็กองทุนต่างๆเนี่ยก็นำกฎกติกานี้ไปเปิดทำเป็น challenge ของตัวเองก็ใช้กฎกติกานี้เป็นสากลทั่วไปกันเลยนะครับDaily Drawdown 5% Max Drawdown 10% นะครับก็เห็นกันเกือบจะทุกกองทุนนะครับเนาะเพื่อนๆส่วน Profit Target นะครับเราต้องทำกำไรเฟส1นะครับก็อยู่ที่ 10% เนาะเพื่อนๆถ้าหากเราทำกำไร 10% ผ่านในเฟส1ได้นะครับเราก็จะได้รับเฟส2เพื่อที่จะสอบต่อนะครับ Profit Target ก็จะอยู่ของเฟส2เนี่ยก็จะอยู่ที่ 5% นะครับเพื่อนๆก็คือครึ่งหนึ่งของเฟสแรกนะครับหรือเราจะสอบทั้ง2เฟสเนี่ยก็คือ Profit Target รวมๆก็คือ 15% นะครับเราถึงจะได้รับพอร์ตจริงนะครับเนาะเพื่อนๆส่วนราคานะครับก็สามารถดูได้นะครับอันนี้ผมขอพูดถึงโปรโมชั่นที่เขายืนระยะหน่อยละกันนะครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับโปรโมชั่นนี้นะเพื่อนๆไม่มีวันหมดเวลาเนาะอันนี้ขออัปเดตหน่อยละกันไม่มีวันหมดเวลานะครับก็คือใครนะครับที่ไม่เคยสอบผ่านพอร์ต 10,000 กับทางกองทุน FTMO นะครับเราจะสามารถซื้อหรือจ่ายค่าสอบเนี่ยในราคา 89 ยูโรนี้ได้ตลอดนะครับจนกว่าเราจะสอบผ่านหรือได้รับพอร์ตจริงนะครับ โปรโมชั่นนี้จึงจะหายไปนะครับเราถึงจะไม่มีสิทธิ์ซื้อในราคา 89 นะครับหรือประมาณ 100 ดอลลาร์นะครับก็สามารถสอบไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะผ่านเนาะเพื่อนๆส่วนราคา 25,000 Account Size 25,000 นะครับก็จะอยู่ที่ 250 ยูโรเนาะ 50,000 ก็จะอยู่ที่ 345 นะครับก็เดี๋ยวต้องลองเอาไปเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ละกันนะครับแต่พูดเลยนะครับว่าค่าสอบเนี่ยแพงกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับอย่างเช่นพอร์ต 100,000 นะครับ540 ยูโรนะครับก็ประมาณ560 ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ต่างกันมากจากเงินยูโรเท่าไหร่นะครับเนาะเพื่อนๆก็ประมาณ 560-570 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับก็ถือว่าแพงกว่ากองทุนอื่นๆนะครับสำหรับ Account Size 100,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งกองทุนอื่นๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 500 ต้นๆนะครับหรือประมาณ 400 ไปปลายๆนะครับเนาะเพื่อนๆและพอร์ตสูงสุดพอร์ต 200,000 เนี่ยก็คือ 1,080 ดอลลาร์เลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ คิดว่ามีความสามารถนะครับก็สามารถสอบพอร์ตใหญ่กันไปได้เลยนะครับผมต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ คิดอยากจะสอบกองทุนนะครับเราต้องประเมินตัวเองให้ดีก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทางด้านการเทรดประสบการณ์ทางด้านจิตใจนะครับเพื่อนๆเพราะมันการสอบกองทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพื่อนๆมันมีกฎกติกาจุกจิกอะไรหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นต้องเรียนรู้กฎต่างๆนะครับและกฎที่ผมพูดมาเนี่ยยังไม่ครบนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเทรดกันไปนะครับก็สำหรับกองทุน FTMO เนี่ยก็อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ผมพูดเลยนะครับว่ายังน่าสอบอยู่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับส่วนจะมีปัญหาก็คือจะมีปัญหา ทางด้านการเทรดนะครับก็คือกฎกติกาหลังจากที่เราได้รับพอร์ตจริงแล้วเนี่ยผมก็เห็นหลายๆคนนะครับก็มาบ่นเรื่องเขา fix เรื่องการเทรดนะครับเขาเหมือนจะซีเรียสในการเทรดมากๆนะครับอย่างเช่นการเปิดออเดอร์รัวๆนะครับการซอยไม้หลายๆไม้การใช้ความเสี่ยงที่มากไปอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องการคนที่เทรดแบบมีความ consistency จริงๆนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ